สวัสดีทุกท่านนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ มาคุยหลังเกม ศึกโอลิมปิกเกม 2024 ในรอบคัดเลือกกันหน่อยแล้วกันนะครับ นัดแรกของทีมชาติไทยลงสนามเจอกับทีมชาติเยอรมนีนะครับผมก็เป็นแมตช์ที่เราก็ถือว่าสู้ได้เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ แต่ด้วยความแน่นอนในเกมนะฮะ แล้วก็ เรื่องของความเด็ดขาดนะครับ ก็ต้องยกให้เยอรมันเขาทำได้ดีกว่านะครับ วันนี้ก็เราก็แพ้ไปนะครับผม 0-3 เซตในการแข่งขันนัดแรกที่โปแลนด์นะครับผมก็เมื่อวานนี้ที่ลงคลิปไปนะ พูดถึงเกมการแข่งขันในนัดแรกเนี่ย ผมเดา 6 คนแรกไว้ก็ถือว่าค่อนข้างตรงนะฮะ ก็คิดไว้แล้วว่ายังไงเสียนะครับ คือการที่ทีมเนี่ยส่งชื่อนุสราต้อมคำไปเล่นเนี่ยนะฮะยังไงคงไม่ให้นุสราเป็นสำรองอะนะคิดว่ายังไงก็คงต้องใช้นะฮะซึ่งทางโค้ชด่วนก็ใช้นุสรายืมเป็น 6 คนแรกนะครับ แล้วก็ที่เหลืออีก 5 คนเนี่ยก็เป็นตัวผู้เล่นที่ มีผลงานที่ดีนะฮะในศึกชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาทั้งชัชชุออน อัชราพร พิมพิชยา ทัดดาว แล้วก็หัตถยานะครับ ก็เป็น 6 คนแรกที่ส่งลงสนาม ส่วนตัวรับอิสระเนี่ยก็เป็นทางด้านของปิยนุชแล้วก็สลับกับทางด้านของจีรภาในบางช่วงนะครับผมขณะที่ทางฝั่งของเยอรมันอย่างที่ทราบกันว่าเขาไม่มีทางด้านของฮาน่าออตมันนะ แต่ว่าก็ยังมีคิมเบอรี่เนบบีออกนะครับ ก็ใส่เบอร์ 20 นะครับผมเป็นผู้เล่นบีหลังมือซ้ายนะครับ แล้วก็คนอื่นนะฮะอย่างลีน่าอัลสไมเออร์นะครับเลอาสติกโฮสนะฮะคนนี้ก็เป็นตัวหลักที่เขาส่งลงสนามนะฮะรวมไปถึงบอลสั้น 2 คนนะครับ ทั้งมาริโชเซล คามิล่าไวเซลก็ลงสนามพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ เกมในเซตแรกนะครับ ต้นเกมเยอรมันเขาก็ออกตัวได้ดีนะครับผมก็ทำแต้มนำในช่วงต้นเกม แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มที่จะทำเกมรุกได้ดีขึ้นนะฮะเริ่มมีเกมบล็อกที่ทำได้ดีนะฮะต้นเกมถือว่าค่อนข้างออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะทีมไทยของเรา พอนำไปปุ๊บเยอรมันเหมือนจะมีปัญหาเรื่องของเกมรับอยู่นะฮะในช่วงแรกๆเราก็เริ่มจะทำเกมบุกได้ดีขึ้นนะครับตอนแรกเนี่ยนำไป 8-4 นะครับผมเห็นแล้วแบบเฮ้ย เราสู้ได้นะฮะคือเรานำไปเยอะนะฮะแต่ว่าสักพักหนึ่งนะฮะแต้มเราหยุดอยู่ที่ 8 แล้วนะ <laughs> แล้วเยอรมันเขาค่อยๆไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาจนกระทั่งเขาไปตีเสมอได้ในช่วงแต้ม 9 เท่า คือตอนนั้นก็กลายเป็นว่าเรามีปัญหาเรื่องของ เกมรุกด้วยนะฮะรุกได้ไม่เด็ดขาดนะครับเยอรมันเขาเก็บกลับมาเล่นต่อได้นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบคือถ้าเรานำในช่วงนั้นนะฮะนำห่างไปได้มันก็มีโอกาสแต่กลายเป็นว่าคือมันเป็นช่วงต้นเกมด้วยแหละนะครับคือนำ4แต้มก็จริงแต่ว่า คู่แข่งคือเยอรมันนะฮะมันก็แบบเหนื่อยหน่อยนะฮะในการที่จะต้องฉีกแต้มหนีห่างนะครับซึ่งหลังจากนั้นพอเขาตีเสมอได้ปุ๊บเกมมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแล้วนะครับมีโอกาสผลัดกันนำผลัดกันตามตลอดทั้ง2ทีมในช่วงกลางๆเกมนะครับจนกระทั่งช่วงท้ายเนี่ยนะครับทางเยอรมันเขาก็ฉีกขึ้นนำได้2แต้มนะครับนำ22-20นะฮะซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเราจะไหวหรือเปล่านะฮะช่วงท้ายเกมแล้วก็นำไป2แต้มแต่ว่าทีมไทยก็ยังตีเสมอได้นะ2แต้มตอนท้ายนี่เหมือนเราจะเปลี่ยนศศิภาพรลงมาแทนทางด้านของอัชราพรด้วยนะครับลงมาเนี่ยเหมือนออมก็ทำได้2แต้มเลยนะครับก็คือตีได้ลูกหนึ่งแล้วก็บล็อกได้ลูกหนึ่งจากที่เราตามหลัง 20-22 ก็ตีเสมอเป็น 22 เท่าเหมือนเกมจะมาแล้วนะครับเหมือนเกมจะมาแล้วแล้วก็ลูกต่อมาเราได้เสิร์ฟนะครับพอเสิร์ฟปุ๊บมันกลายเป็นว่าเป็นแต้มแรลลี่ทั้ง2ทีม ตีกันไม่ตายก็แรลลี่กันไปมานะครับสุดท้ายนี้ทางฝั่งของเยอรมันเขาก็ทำแต้มได้นะครับลูกนั้นเนี่ยเหมือนจะสุดท้ายเป็นออมนะที่ตีไปติดบล็อกของทางเยอรมันคือถ้าเราฉวยโอกาสขึ้นนำ23-22 ได้เกมมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะฮะในช่วงนี้แต่กลายเป็นว่าเราก็ไปพลาดกันเองนะฮะจอลูกนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะฮะในช่วงแต้มในเซตแรกแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็เสิร์ฟ ace นะครับ คือแบบแหมมันมีลุ้นอ่ะมันจังหวะแบบอย่างเงี้ย มันนิดเดียวจริงๆนะอย่างที่บอกไปผมว่าลูก 23-22 นะถ้าเกิดเราได้นะมันอาจจะโมเมนตัมอาจจะเปลี่ยนมาทางเราก็ได้แต่กลายเป็นว่าพอทำไม่ได้ปุ๊บนะฮะเยอรมันเขาขึ้น set point ไปเลยนะครับ 24-22 จากบอลเสิร์ฟแล้วก็สุดท้ายเขาก็สามารถที่จะทำเกมรุกปิดเซตไปได้นะครับก็ชนะไป 25-22 ในเซตแรกเราสู้ได้ดีเพียงแต่ว่าจังหวะที่เด็ดที่ขาดในตอนท้ายเกมเนี่ยมันไม่แน่นอนนะฮะเลยกลายเป็นฝั่งของเยอรมันที่เขาชนะไปได้ก่อนนะครับ 25-22 นะ เข้าสู่เกมที่2เกมของทั้ง2ทีมก็สูสีในช่วงต้นแล้วไทยก็เริ่มที่จะมาฉีกแต้มนำห่างในช่วงสักแต้มที่8ที่9ช่วงนี้เราทำแต้มนำไปได้สัก 2-3 แต้มแล้วนะฮะก็ถือว่าเรามีโอกาสที่ทำได้ดีเหมือนกันเยอรมันต้นเกมนี่เหมือนเขาจะออกตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากนั้นก็กลับมาเหมือนเดิมกลายเป็นว่าทางฝั่งของทีมไทยเองก็เริ่มมีข้อผิดพลาดคือเรานำไปแล้วนะฮะแต่กลายเป็นว่าเรานำไม่สุดอะนะฮะเราก็คือมันมีบางช่วงที่เรานำเขาได้ 2-3 แต้มแต่กลายเป็นว่าเราก็ปล่อยให้เขาตามไล่มาเหลือ1นะฮะเหลือ2นะฮะแล้วก็โดนตีเสมออะไรเงี้ยมันจะเห็นบ่อยครั้งมากนะครับคือเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเสิร์ฟได้ในจังหวะที่เราควรจะทำได้นะครับผมซึ่งก็โดนเยอรมันเขา เซตที่2เนี่ยนำไป3แต้มในช่วงท้ายๆเกมด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันก็จะมีจังหวะในช่วงท้ายนะที่เขานำไป 20-17 ช่วงนั้นเนี่ยผมก็มองว่ามันน่าจะขาดไปแล้วน่าจะหลุดไปแล้วเยอรมันเขาตีเปลี่ยนทีละแต้มยังไงเขามีโอกาสได้อยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าทีมไทยก็สามารถที่จะไล่ตามตีเสมอได้ที่คะแนน 20 เท่านะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอเนี่ยนะพอตีเสมอ 20 เท่าปุ๊บเราขึ้นนำ 21-20 ด้วยนะฮะแต่ว่าด้วยความที่กลับมาแรลลี่กันใหม่เนี่ยนะครับเขาก็เปลี่ยนเสิร์ฟคืนกลับมาได้ค่อนข้างดีนะฮะจังหวะที่เดฟนิออเขาตีเนี่ยโหถือว่าตีได้ดีเลยลูกนั้นนะฮะก็กลายเป็นว่าเยอรมันตีเสมอ 21 เท่าแล้วก็หลังจากนั้นก็กลายเป็นว่ามันหลุดในเรื่องของบอลรับเสิร์ฟอีกแล้วนะฮะในช่วงท้ายเกมแล้วก็สุดท้ายเยอรมันก็เอาชนะไป 25-22 นะฮะก็ <laughs> คือเซตเนี้ยมันท้ายอย่างเงี้ยมันมีโอกาสแต่กลายเป็นว่าโมเมนตัมในเซตหนึ่งกับเซตสองมันจะต่างกันนิดนึงนะครับก็ มันไม่สุดอะนะฮะทีมไทยก็แพ้ไปนะฮะ 25-22 ในเซตที่2ก็โดนนำไป 2-0 นะครับซึ่งพอโดนไป 2-0 ปุ๊บเนี่ยทางโค้ชด่วนก็มีการปรับเกมในช่วงเซตที่3เลยนะครับผมก็ใช้วิภาวีนะครับลงมาแทนทางด้านของอัชรพรนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเซตเลยนะครับเอาทางด้านของพรพันธ์ลงมาเล่นแทนนะครับซึ่งเซตที่3ในการว่าเยอรมันเขาทำได้ดีตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับเราสูสีสูสีอยู่ในช่วง แรกๆแต่ว่าหลังจากนั้นเยอรมันเขาก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับก็เขาก็ทำแต้มขึ้นนำไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับแล้วก็ จะบอกว่าอาวุธของเยอรมันเขาค่อนข้างหลากหลายนะบอลหัวเสาทั้ง3คนก็ออกกันได้หมดนะครับหรือแม้แต่บอลเร็วนะครับเขาก็สามารถทำแต้มกันได้หมดแล้วก็เรื่องของหน้าบล็อกด้วยวันนี้เขาก็ทำได้ดีนะครับผมก็กลายเป็นว่าเซตที่3นะฮะเยอรมันก็เอาชนะไปนะครับ25-20 คะแนนเราก็ถือว่าไล่มาสุดๆแล้วแหละนะครับในช่วงเซต3แต่ก็ไล่ได้เต็มที่แค่นี้นะครับก็ จบเกมนะครับเยอรมันก็ชนะไทยไป3-0 เซตผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้นะครับเป็นคามิล่าไวเซลนะครับบอลเร็วของเยอรมันทำไปทั้งหมด16คะแนนนะครับรองลงมาเป็นชัชชุออนทำไป15พิมพิชยาทำไป13อาจารย์พรทำไป13นะครับแล้วก็ลีน่าอัลสไมเออร์แล้วก็คิมเบอรี่เดมิออกทำไปคนละ11คะแนนนะครับก็ถือว่าทั้ง2ทีมผู้เล่นทำแต้มเยอะๆก็ถือว่ามีด้วยกันทั้งคู่เพียงแต่ว่าจังหวะมันเด็ดขาดนะจังหวะความแน่นอนความเด็ดขาดมันก็จะเป็นทางฝั่งของเยอรมันที่เขาทำได้ดีกว่านะสถิติตัวเลขหลังเกมนะครับทีมไทยบุกได้47นะครับส่วนเยอรมันบุกได้49บอลบล็อกเยอรมันบล็อกได้9ไทยบล็อกได้4นะครับบอลเสิร์ฟเขาทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะเยอรมันเสิร์ฟ ace ไป4ลูกส่วนไทยเราเสิร์ฟ ace ไป1ลูกนะครับขณะที่ error นะครับถือว่าใกล้เคียงนะไทย error ไป13เยอรมัน error ไป12นะครับผมก็ที่จะห่างหน่อยนะฮะในเรื่องของ เกมในเรื่องของ skill ก็คือเรื่องของการบล็อกแล้วก็การเสิร์ฟนะบอลเสิร์ฟเนี่ยเราตามหลังเขา3แต้มนะฮะส่วนบล็อกเนี่ยเขาดีกว่า5แต้มเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่เราก็สู้ได้เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่าความแน่นอนในเกมเราก็ยังเป็นรองนะก็เลยทำให้เราเป็นผู้แพ้ในเกมนะกลับไปปรับปรุงแก้ไขข้อพิพาทสู้กันต่อไปอย่างที่บอกว่า4เกมนัดแรกในศึกโอลิมปิกเกมเนี่ยมันหนักทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกับเยอรมันในเกมนัดเปิดสนามแล้วก็หลังจากนี้อีก2เกมเนี่ยหนักแน่นอนนะครับเจอสหรัฐอเมริกาเจออิตาลีนะแล้วก็เดี๋ยวมีเจอโปแลนด์ด้วยนะครับเป็น4เกมที่เราจะต้องผ่านให้ได้ต้องพยายามนะถ้าเกิดอยากไปโอลิมปิกผมว่ารอบคัดเลือกเนี่ยนะฮะมันก็ต้อง ถ้า4เกมเนี่ยเราเก็บไม่ได้หมดเนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับในการที่จะลุ้นเข้ารอบนะฮะก็แทบจะหมดโอกาสเลยดีกว่าถ้าไม่ชนะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นให้กำลังใจกันนะครับสำหรับเกมนัดต่อไปเนี่ยทีมไทยเราจะลงสนามเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่17กันยายนนะครับจะแข่งขันในเวลาเดิมนะครับ 19:30 น.ซึ่งต้องบอกว่าเวลาแข่งขันของทีมไทยที่เล่นที่โปแลนด์เนี่ยพอตีมาเป็นเวลาเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ดึกมากนะครับค่อนข้างเวลาค่อนข้างดีเลยมันจะมี ดึกสุดของสนามเนี้ยที่ตรงกับเมืองไทยก็คือ ตี 1:45 ตี 1:30 ช่วงเนี้ยแต่ว่านะฮะแต่ว่าทีมไทยไม่ได้เล่นเวลานั้นเลยนะเราจะเล่นดึกสุดก็คือแค่ 4 ทุ่มครึ่งที่เหลือนี่ก็คือทุ่มครึ่งทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างดีนะครับได้ลุ้นได้เชียร์กันสนุกอย่างเต็มที่นะฮะก็ติดตามกันต่อไปในนัดที่2นะครับของทีมไทยเจอกับสหรัฐอเมริกาในวันพรุ่งนี้นะครับ 19:30 น.นะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ